บัดนี้ หวานเดือนนี้ปีขึ้นดอกคืนงามได้มาจวบฮอดขวบไม้นัดไว้ได้ใจตั้งดอกแต่งทาง นะด้วยจิตใจแก่กล้าได้สร้างก่อบุญอุทิศพ่อได้เป็นกุศลดอกซอยจนนนข้าม ละพอมานิดเอ้ยจืนมากินข้าวปุ้นอาบน้ำยาใส่หัวหอมจืนมากินตำพริกดอกแก้วบีผสมเพียง ละมากินแกงกินต้มนะหวานขมพร้อมเหล่ากัน อุ้ยดวงวิญญาณอยู่หน้าโลกหรือสวรรค์ขอให้บุญไปเกี่ยวของ ไปป้องเขาใส่ทาง พอมานิดเอ้ยเจ้าอย่าไปอยู่ข้างกลางทงยามลมหนาว ข้าวพอมา ลิ้นดอนนะให้ไตเห็นปีนก่อน เจ้าอย่าไปหาเล่นนะเครือตุงติ่งคนกี่ทาง อุ้ยเจ้าอย่าไปย่างเล่นนะตั้งบ้านในจมห่าง พอมานิดเอ้ยเจ้าอย่าไปอยู่ข้าง กลางป่าสะแบงบุกอย่าไปโจกคนต่อเงียว ยานงูเงียวเงีย ละเที่ยวขึ้นมาทางบ้านนะดอกเคลื่อนซานบ้านคืออยู่โอ้ยมากินข้าวและน้ำมาสาแล้วจังคอยไป พอมานิดเอ้ยมาหอดแล้วให้เจ้านางเศร้าพักเด้อพอเด้อแม่หนูหยวกเล่าเสียเอาแกง ดอกใส่พานมาพร้อม แม่หนูเด้อเล่าเสียเอาเข่า ข่าวงามงามหนึ่งไม้ มัน โอ้ยมีลาบงัวกัวไก่จัดใส่ผ้าเรียบร้อยเตรียมไว้ตาให้กิน การมากินอิ่มแล้วพ่อให้เมื่อยสบายจิตพ่อคลายความถอนพิษได้คว้าบุญไปหาเจ้า พอมานี่เอ้ยมา เอาบุญยาใจหอน นอนเฮือนน้ำเบิ่งจักวางเด้อพอเด้อเบิ่งแนวงานแล้วมือเศร้ากินข้าวดอกความง่าย ได้ถวายบาทแบ่งพร้อมป่าพรเพชร ให้มันคือความป่าบอนประสงค์ปงซ่อนนะรับเอาพรแล้วตรงนาพร้อมยถาสาปี ดีล้วนกูสู่ยาง ละอีนี่นาน้ำดังกูตากังลังน้ำไม่ไปคืน สู่ สวรรค์แล้วละน้ำนะว่าเนี่ยเด้อโอ้ย โอ้โอ้โอ้ย สาธุ